รายงานผลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่สอดคล้องกับการพัฒนาสมรรถนะและทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21
ชื่อผลงาน การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดทางประวัติศาสตร์ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนดงมะตื๋นเนินสยามวิทยา
ผู้นำเสนอผลงาน นายอดิศวร แก่นเมือง ตำแหน่งครู โรงเรียนดงมะตื๋นเนินสยามวิทยา ความสำคัญและสภาพปัญหา จากหน่วยงานต้นสังกัดและโรงเรียนดงมะตื๋นเนินสยามวิทยา ได้ดำเนินการพัฒนาจัดการเรียนรู้บูรณาการโดยใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์แบบมีส่วนร่วม
ครูผู้สอนออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จัดการเรียนการสอนโดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ มีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ การสอบถาม และการตรวจชิ้นงานหรือผลงานผู้เรียน นำผลที่ได้จากการประเมินมาปรับปรุง แก้ไขและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไป
จุดประสงค์และเป้าหมายการดำเนินงาน
1. เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม 2. เพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดทางประวัติศาสตร์ของผู้เรียนโรงเรียนดงมะตื๋นเนินสยามวิทยา 3. เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองและการทำงานเป็นทีม
ขั้นตอนการดำเนินงานมีดังต่อไปนี้ 1. ขั้นวางแผน 1.1 ศึกษาสำรวจบริบทของโรงเรียนชุมชน เพื่อกำหนดจุดเน้นการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น 2. ศึกษาทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานตัวชี้วัด คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และทักษะวิธีการทางประวัติศาสตร์ 1.3 ศึกษาการสร้างและเลือกใช้สื่อการเรียนรู้ โดยประสานความร่วมมือกับปราชญ์ชาวบ้าน องค์กรต่างๆในชุมชน 1.4
ศึกษาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์
1.5 ศึกษาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ 2. ขั้นดำเนินการตามแผน 2.1 สำรวจค้นคว้า 1. สำรวจบริบทของโรงเรียนชุมชนเพื่อกำหนดจุดเน้นการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น 2. ทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานตัวชี้วัด คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และทักษะทางประวัติศาสตร์ 3. การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ย้อนตำนานดงมะตื๋นเนินสยาม 4. การสร้างและเลือกใช้สื่อการเรียนรู้ 5.
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์
6. การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ 2.2
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ โดยแบ่งกลุ่มผู้เรียนออกเป็น 2 กลุ่ม และปฏิบัติดังนี้ 1. การกำหนดหัวข้อ โดยกำหนดหัวข้อที่ให้ผู้เรียนได้ศึกษาคือ ประวัติความเป็นมาของบ้านดงมะตื๋นและบ้านเนินสยาม โดยแต่ละกลุ่มเลือกศึกษาได้เพียงแค่หนึ่งหมู่บ้าน 2. การรวบรวมข้อมูลได้มาจากการสอบถาม สัมภาษณ์ การบอกเล่าจากผู้รู้ในท้องถิ่น รวมทั้งการจดบันทึกจากป้ายประชาสัมพันธ์การก่อตั้งหมู่บ้านของผู้เรียนในแต่ละกลุ่ม 3. การประเมินคุณค่าหลักฐานให้ผู้เรียนพิจารณาว่าหลักฐานที่ผู้เรียนค้นหารวบรวมมานั้น เป็นหลักฐานแบบใด มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด โดยนำมาเรียบเรียงและจัดเข้าชุดเดียวกัน 4. การตีความวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูล ผู้เรียนจะต้องนำข้อมูลที่ได้รวบรวมมา เชื่อมโยงพิจารณาจากการเปรียบเทียบ และสรุปเลือกคำตอบหรือทางเลือกที่ดีที่สุด แล้วหาจุดร่วมจุดต่างของข้อมูล เขียนเป็นแนวทางของตนเอง 5. การเรียบเรียงและการนำเสนอ ผู้เรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันนำเสนอในรูปแบบเว็บไซต์
3. สรุปผลและการติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสอบถาม การประเมินจากชิ้นงาน โดยให้ผู้เรียนร่วมแสดงความคิดเห็นและตรวจสอบความถูกต้อง ประเมินผลงานของตนเองและประเมินผลงานของผู้อื่น 4. ขั้นตอนดำเนินงานให้เหมาะสม
นำผลที่ได้จากการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ เข้าสู่กระบวนการตามแนวทางชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนาและปรับปรุงแก้ไขการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน
ผลการดำเนินการ เชิงปริมาณ
จากแบบประเมินผลงาน ชิ้นงาน และแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนพบว่า100%ของผู้เรียนทั้งหมด มีคะแนนผลงานชิ้นงานอยู่ในระดับมาก และมีคะแนนแบบทดสอบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาศักยภาพ และทักษะกระบวนการคิดเชิงประวัติศาสตร์ เชิงคุณภาพ ผู้เรียนได้ทักษะการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง การทำงานเป็นทีม จากการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ และสามารถนำความรู้ไปใช้ในการเรียนรู้วิชาอื่น ๆ และในชีวิตประจำวันได้
ปัจจัยความสำเร็จ การได้รับการสนับสนุนทางวิชาการและการมีส่วนร่วมของผู้นำท้องถิ่น ครูภูมิปัญญา ผู้ปกครอง ผู้บริหาร ครูและบุคลากรในโรงเรียน
บทเรียนที่ได้รับ กระบวนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ เน้นการทำงานร่วมกันเป็นทีม ประเมินผลตามสภาพจริง ผ่านกระบวนการกลุ่ม และกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการคิดเชิงประวัติศาสตร์ ผู้เรียนสามารถสร้างความรู้ ทักษะ และเจตคติ ผ่านการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ในหน่วยบูรณาการเรื่องย้อนตำนานดงมะตื๋นเนินสยาม
การเผยแพร่ผลงาน เผยแพร่ผลงานผ่านทางเพจกลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และ Google Sites
ข้อเสนอแนะที่ได้จากผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนางานครั้งต่อไป ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ผู้สอนควรสอนทักษะและวิธีการนำเสนองานที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเลือกวิธีการนำเสนอที่เหมาะสมได้ด้วยตนเอง